สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ในรายวิชานาฏศิลป์ไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยที่เจ็ดนาฏศิลป์ไทยกับวัฒนธรรม ในการแสดงเรื่องรำรองเงงนะครับ ก่อนอื่นเรามาทราบประวัติกันก่อนนะครับ รำรองเงงเนี่ยนะครับเป็นการแสดงพื้นเมืองของชาวไทยมุสลิมนะครับ การแสดงชุดนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมนะครับ ด้านการแสดงมาจากชาวมลายู ซึ่งการแสดงชุดนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยเป็นการละเล่นชนิดหนึ่งซึ่งเลียนแบบมาจากการแสดงของชาวตะวันตกนะครับ ที่นำมาดัดแปลงนะครับเป็นการแสดงพื้นเมืองของชาวมลายู นิยมเล่นกันในราชสำนักนะครับ ปัจจุบันเนี่ย การแสดงระบำรองเงงเนี่ยนะครับก็ได้นำมาจากคณะละครมลายูที่เข้ามาแสดงในในประเทศไทยนะครับนะครับ เป็นการแสดงที่นิยมเล่นกันในขุนนางนะครับของชาวไทยมุสลิม และต่อมาก็ได้แพร่หลายนะครับสู่ชาวบ้านทั่วไปจนมาถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ เพลงและดนตรีประกอบการแสดง ซึ่งเพลงที่ใช้ในการประกอบการแสดงเนี่ยจะมีทั้งมีเนื้อร้องและก็ไม่มีเนื้อร้องนะครับ ดนตรีที่ใช้ในการแสดงก็จะใช้ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้บรรเลงประกอบนะครับ การแสดงจะประกอบด้วยเครื่องดนตรี ซึ่งเอาดนตรีไทยกับดนตรีสากลเนี่ยนะครับ ได้แก่รำมะนา ฆ้อง และไวโอลีน ลักษณะการร่ายรำนะครับ การแสดงรำรองเงงเนี่ยเป็นการแสดง การเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ ตามจังหวะเพลงอย่างนุ่มนวลนะครับ หรือมีลักษณะคล้ายๆกับการเต้นรำนั่นเองนะครับ ลักษณะการแสดงเนี่ยผู้แสดงจะแสดงความเคารพต่อกันแล้วจึงเริ่มการแสดงและจะแสดงความเคารพต่อกันอีกครั้งหลังจากที่จบการแสดงนะครับ การแสดงรำรองเงงเนี่ยจะเป็นการแสดงรวมกันเป็นหมู่ตั้งแต่สองคนขึ้นไป หรือใช้ผู้แสดงเป็นผู้หญิงกับผู้ชายคู่กัน แล้วก็ผู้แสดงหญิงล้วนก็ได้นั่นเองนะครับ การแต่งกายแล้วก็อุปกรณ์การแสดงนะครับ ก็จะแต่งกายนะครับ ผู้หญิงนะครับก็จะแต่งกายตามแบบของ ชาวบ้านของชาวไทยมุสลิมต่างๆนะครับ ก็จะมีการเกล้าผมสวมเสื้อแขนยาว ผ้าคล้องคอ เป็นอุปกรณ์การแสดงนะครับ ส่วนในของผู้ชายนะครับก็จะมีหมวกสวม แล้วก็สวมเสื้อแขนกระบอกนะครับ คาดผ้าที่เอว นุ่งสโรงทับกางเกง แล้วก็ใส่กางเกงขายาวนั่นเองนะครับ โอกาสที่ใช้ในการแสดงนะครับ รำรองเงงเนี่ยเป็นการแสดงพื้นบ้านที่ใช้ในเทศกาลต่างๆนะครับ เช่น วันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ เป็นต้นนะครับ บ ตัวอย่างท่ารำนะครับ เด็กๆสามารถศึกษาในคลิปใน YouTube ได้นะครับ เพิ่มเติมได้นะครับ ตามกระบวนท่าทั้งหมด หก ท่านะครับ ส่วนกิจกรรมนะครับที่เด็กๆจะต้องทำก็คือ เด็กๆจะต้องศึกษานะครับ ทบทวนเนื้อหาในสไลด์ที่มาสเตอร์ได้ทำไปนะครับ และเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะครับ เด็กๆสามารถนำเรื่องรำรองเงงนี้นะครับ มาสรุปเป็นใบงานนะครับ แผนผังความคิดหรือ mind map นะครับ หนึ่งชิ้นงานนะครับ คะแนนเต็มทั้งหมดนะครับ สิบ คะแนนนะครับ แล้วก็เด็กๆสามารถถ่ายรูปแล้วก็ ถ่ายรูปใบงานนะครับ ส่งมาที่ครูประจำชั้นนะครับ เพื่อเป็นชิ้นงานในการเก็บคะแนนในรายวิชานี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ